105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะดรบัณฑิตคะ
สวัสดีครับคุณวรวีครับ
แหมวันนี้บอกยิ่งสูงยิ่งหนาวเป็นอย่างไรมาอย่างไรคะถึงจับประเด็นนี้อีกมีหลายคนยังถามดรบัณฑิตอยู่ใช่ไหมคะเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะ
มีครับก็คือช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีคำถามก็มาเยอะนะครับ ว่ามันคืออะไรส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักลงทุนนะครับที่อยากจะรู้ว่ามันหมายถึงอะไร
ค่ะ อ่า
แล้วมันจะอยู่นานไหมแล้วผลกระทบจะเป็นยังไง
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้ไอ้รูปแบบของสิ่งที่เราเคยคุ้นเคยในแง่ของภาวะการเงินที่เราเคยคุ้นเคยกับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆมันจะไม่เหมือนเดิมละมันจะกลายเป็นโลกเศรษฐกิจที่อัตราดอกเบี้ยจะสูงขึ้นกว่าที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้ พวกเราจะต้องปรับตัวกันมากทั้งภาคธุรกิจและก็การลงทุน แล้วก็คงจะมีผลต่อทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ทั้งตัวเศรษฐกิจโลกทั้งเศรษฐกิจในประเทศเอง แล้วก็การทำธุรกิจวันนี้ก็เลยเขียนเพื่อที่จะให้มีความเข้าใจในเรื่องนี้ คือถ้าจำได้เนี่ยทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยส่งสัญญาณเรื่อง
ค่ะ
higher for longer เนี่ยหรือว่ายิ่งยิ่งสูงแล้วก็จะอยู่นาน หมายถึงอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยหลังการประชุมเดือนกันยายนที่เราเคยคุยกันที่เขาไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยคราวนั้น
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นเนี่ยแต่มันก็ยัง มีแนวโน้มที่ยังอาจจะมีความจำเป็นอยู่เพราะว่าตัว อะไรล่ะ อัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ ยังไม่ลงมาถึงเป้า 2% ก็เลยทำให้ความจำเป็นที่ดอกเบี้ยอาจจะต้องขึ้นต่อเนี่ยยังมีอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าคุณบรวีจำได้ ในช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะมีข่าวออกมาว่ากรรมการที่ร่วมประชุมกันมากกว่าครึ่งใช่ไหม คิดว่าดอกเบี้ยน่าจะขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งก่อนสิ้นปีจำได้ไหมตอนนั้นมันจะมีเหลืออยู่2
อ่า น่าจะขึ้นต่อค่ะค่ะ
ครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นสัญญาณว่าเนี่ยมันก็ยังมีความจำเป็นที่ดอกเบี้ยอาจจะขึ้น
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมาเนี่ยในช่วงกันยาตุลาเนี่ยตลาดก็เลยปรับตัวว่าอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นต่อ เราเลยจึงเห็นในอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวจำได้ไหมครับขึ้นไปต่อเนื่องเลยนะแล้วมันก็เกิน 5% ทำให้ภาวะการเงินเนี่ยมีภาวะตึงตัวต่อเนื่องเลย แล้วก็มาการประชุมล่าสุดเมื่อต้นเดือนเนี้ยก็ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยอีกแต่ก็ยังบอกว่าดอกเบี้ยยังจะขึ้นได้นะคำถามนี้ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่า
แต่ก็บอกว่าตอนนี้ขึ้นไปเยอะแล้วเนี่ยต้องดูรอดูผลต่างๆแล้วเมื่อ
ค่ะ
2-3 วันนี้ก็ออกมาพูดอีกว่าดอกเบี้ยอาจจะอยู่ ในระดับที่จะสูงขึ้นได้เนี่ยมันก็เลยเป็นสัญญาณที่ชี้ชัดว่าดอกเบี้ย
ขึ้นต่ออืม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 
คงยังไม่กลับไปสู่ระดับต่ำเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันได้ปรับ อัตราดอกเบี้ยได้ปรับสูงขึ้นและอัตราเงินเฟ้อก็ยังเป็นประเด็นอยู่ มันก็เลยทำให้เราจะต้องตระหนักว่าเราจะเข้าไปสู่โลกที่ดอกเบี้ยจะแพงขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันจะมีผลกระทบมากมายเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนัก
ค่ะ ทีนี้ก็ประเด็นก็คือ เจอโรมพาวเวลไปคุยมาเป็นวงที่ IMF จับใช่ไหมคะทีนี้คือเหมือนส่งสัญญาณนะบอกว่า พร้อมจะขึ้นนะแล้วก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังอาจจะยังไม่ได้ถึงจุดที่ต้องการก็คือยังไม่ถึง 2% นะคะทีนี้ หลายคนก็มองว่าเอ๊ะตกลงยังไงกันแน่จะซ้ายจะขวาจะเดินต่อไปยังไงดีคะสำหรับเฟด
ผมคิดว่าที่ชัวร์ๆคือคงไม่ลงแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าจะขึ้นต่ออีกหรือไม่เท่าไหร่เนี่ยซึ่งก็
อ่าค่ะ
เหลือการประชุม อีกครั้งหนึ่งเดือนธันวาใช่ไหมครับซึ่งเราต้องตามต่อ
ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็มองว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ขึ้นแต่มันอาจจะยังจะอยู่ในเกณฑ์ที่สูง แต่สัญญาณที่ออกมาล่าสุดก็คือมันก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ผมคิดว่าอันหนึ่งที่สำคัญที่เราจะต้องตระหนักก็คือว่าแม้ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นคราวหน้าเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันไม่ลงแน่นอนมันก็คงจะอยู่ในเกณฑ์ที่สูงต่อไป
อืม ค่ะ อืม
งั้นถ้าเราดูอัตราดอกเบี้ยในตลาดการเงินทั่วไปเนี่ยมันก็ขึ้นมาประมาณ 5% ซึ่งมันก็หมายความว่าเราจะต้องอยู่ในโลกของอัตราดอกเบี้ยที่สูงต่อไป ซึ่งมันจะมีผลมากเลยต่อเศรษฐกิจในทุกมิติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตเรื่องการใช้จ่ายเรื่องการลงทุนการกู้ยืม
ค่ะ
เรื่องของราคาทรัพย์สินนะราคาสินทรัพย์เรื่องการชำระหนี้เนี่ยทุกอย่างจะถูกกระทบไปหมดเลย
อืม
เพราะว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างถ้าเราดูเรื่องของธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ถ้าต้นทุนการเงินแพงขึ้นเนี่ยก็คือดอกเบี้ยเนี่ยที่สูงขึ้นก็หมายถึงต้นทุนการเงินที่แพงขึ้นนี่บริษัทก็จะถูกกระทบถูกไหมครับกำไรก็คงจะลดลง เมื่อกำไรลดลงแล้วราคาหุ้นของบริษัทในตลาดเนี่ยก็คงจะถูกกระทบด้วยเพราะนั้นในช่วงต่อไปเนี่ยราคาหุ้นจะถูกกดดัน
อ่า ค่ะ
ในเชิงขาลงเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยสูงแล้วก็จะอยู่ในเกณฑ์สูง
อืม
ตัวตลาดพันธบัตรก็คล้ายกันนะครับเราเห็นตัว
ค่ะ
ดอกเบี้ยพันธบัตรขึ้นเอาเนี่ยราคาพันธบัตรก็ลดลงคนก็เริ่มลดการถือครองพันธบัตรลง ตลาดสินเชื่อเองถ้าเปิดดอกเบี้ยแพงเนี่ยแบงก์ก็ระวังในการปล่อยกู้ถูกไหม มันก็จะทำให้มันไม่สภาพคล่องมันจะไม่คล่องตัวเหมือนเดิมต้นทุนการเงินก็จะแพงขึ้นในการกู้ยืม
ค่ะ
แล้วก็อาจจะยากขึ้นนะครับ พวกราคาทรัพย์สินต่างๆที่เคย enjoy หรือเคยได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยต่ำเช่นราคาบ้านราคาอะไรพวกนี้พอดอกเบี้ยแพงคนก็จะซื้อบ้านอย่างระมัดระวังถูกไหมครับไม่ได้ออกมาซื้อแบบกู้เงินง่ายๆแหละมันก็จะทำให้ราคาทรัพย์สินอะไรต่างๆลดลง
อืม
แต่ที่สำคัญมากๆก็คือไอ้ตัวภาระหนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยในช่วงอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยทุกคนกู้หมดเลยนะ และตอนนี้หนี้นี่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วโลกเลยนะที่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐลองหลับตานึกภาพนะอเมริกากับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
หรือว่าหนี้ของภาคธุรกิจแล้วก็หนี้ของภาคครัวเรือนงั้นทุกคนก็มีหนี้หมดแล้วหนี้พวกนี้ดอกเบี้ยมันไปตามกลไกตลาดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดอกเบี้ยมันขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ภาระการชำระหนี้สูงขึ้น
อืมค่ะ
ก็หมายความว่าเราถ้าเราต้องชำระหนี้เนี่ยเราก็จะต้องคล้ายๆกับตัดทอนรายจ่ายทางด้านอื่นใช่ไหม เข้า
อืมค่ะค่ะ
มาใช้หนี้มันก็ทำให้ต้องปรับตัวมากซึ่งของบ้านเราก็คงจะเจอปัญหาคล้ายๆกันคือตัวเศรษฐกิจเองก็จะถูกกระทบ จากอัตราดอกเบี้ยที่สูงพวกราคาทรัพย์สินต่างๆที่เคยขึ้นเช่นราคาหุ้นราคาบ้านราคาพันธบัตร มันก็จะถูกกดดันให้เป็นขาลง
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือเรื่องหนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นที่จะตามมา เพราะว่าถ้าเราดูตัวเลขเนี้ยอย่างภาครัฐเนี่ยเขาก็กู้กันประมาณมากกว่า
ค่ะ
60% ของ GDP แล้วใช่ไหม ก็ปรับไปเพดานหนี้ไปเป็น
ค่ะ
70 เนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงนี้ 60 ถึง 70 ไป อีกระยะหนึ่งแล้วก็ภาคธุรกิจเองถ้าจำตัวเลขที่เราเคยคุยกันเนี่ยประมาณ 170 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP นะ หนี้ภาคธุรกิจเนี่ย
อืม
แล้วภาคครัวเรือนจำได้ไหมครับหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็ประมาณเกือบ
ค่ะ
90% งั้นพวกนี้ก็จะมีภาระในการชำระหนี้มากขึ้นในภาวะที่ดอกเบี้ยแพงขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นแรงกดดันให้เศรษฐกิจจะต้องปรับตัวมาก ทำให้โลกมันจะยากขึ้นกว่าเดิมนะครับในการทำธุรกิจแล้วก็ในการที่เราจะประคับประคอง การใช้จ่ายแล้วก็การเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะแล้วต้องดิคะคือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตัวเลขของดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยหลายคนบอกเกิดไม่ทันที่แบบมียุคหนึ่งที่เมืองไทยตัวเลขดอกเบี้ยนี่ สองหลักนะคะคือ10% อัพเลยนะคะผลดีผลเสียของยุคนู้นนะคะคือต่อมาหลังจากที่มันดีมากๆเลยเนี่ยมันก็เกิดภาวะที่อาจจะเรียกว่าเข้าข่ายฟองสบู่แตก วันนี้ดอกเบี้ยมันสูงหรือว่าภาวะเศรษฐกิจวันนี้กับวันนั้นมันเหมือนมันต่างอย่างไรนอกเหนือจากผลกระทบที่เมื่อสักครู่ดรบัณฑิตได้พูดถึงแล้วนะคะ
ไอ้ช่วงดอกเบี้ยเป็นเลขสองหลักเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นนะประมาณสักประมาณ 20-30 ปีที่ผ่านมา แล้วก็
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างที่จะประมาณ20 ปีที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆเลยในช่วง10
อืมค่ะ
ปีที่ผ่านมา ไปสู่อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ยแต่ว่าจะสูงขึ้นมากอีกเท่าไหร่เนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องตามดูเพราะมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายหลายอย่างเลย
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆก็คือว่ามันคงจะไม่ใช่เป็นภาวะชั่วคราวแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆอย่างน้อยในช่วง10
อืม
ปีที่ผ่านมามันก็ยืนระยะมาค่อนข้างนานถูกไหมครับ งั้นถ้าเกิดเราจะเข้าไปสู่ยุคที่อัตราดอกเบี้ยที่จะสูงขึ้นเนี่ยมันก็คงจะไม่ประเดี๋ยวประดาว มันก็คงจะยืนระยะอยู่นานพอสมควรงั้นเรากำลังเข้าสู่ยุคที่ต้นทุนต่างๆมันจะแพงขึ้นในแง่ของการกู้ยืม
อืม
ซึ่งมันก็จะกระทบ ความเสี่ยงแล้วก็การตัดสินใจทั้งใน ระดับของภาครัฐเองในการใช้ทรัพยากร ที่ถ้าเผื่อกู้เงินมาใช้จ่ายมันก็จะไม่ต้นทุนก็
ค่ะ
จะแพงขึ้น แล้วก็ภาคธุรกิจซึ่งกู้มามากอยู่แล้วนะครับการกู้ต่อเนี่ยหรือการ roll over หนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ภาระหนี้สูงขึ้น ส่วนภาคครัวเรือนก็ชัดเจนเลยว่าเราก็กู้กัน
ค่ะ
90% ของรายได้แล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ งั้นถ้าเปิดดอกเบี้ยมันแพงขึ้นเนี่ยภาระในการชำระหนี้มันก็จะสูงขึ้นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นไปตามวัฏจักรธุรกิจ
อืม ค่ะ
จากที่เราเคยสบายๆนะดอกเบี้ยต่ำช่วงที่ทำ QE กันเยอะๆเนี่ยกลับไปสู่ช่วงของความเป็นจริงมากขึ้นว่าทรัพยากร
อ่า
การเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะไม่หาง่ายอีกต่อไปและดอกเบี้ยจะแพงขึ้นก็ชี้ไปสู่ความระมัดระวังในการวางแผน
ค่ะ
แล้วก็ในการใช้จ่ายครับ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้ามันคือ ตอนนี้ทุกคนเจอหมดใครที่เป็นหนี้เคหะบ้านที่อยู่อาศัยนี่เจอหมดคือส่งยอดเท่าเดิมกลายเป็นต้นไม่ค่อยลดนะเอาไปโปะดอกเบี้ยเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะทีนี้ ดิฉันอยากจะโยงถึงประเทศชาติเนอะดรบัณฑิตเขามีออกรายละเอียดมาแล้วนะคะสำหรับดิจิทัลวอลเล็ตหมื่นล้านหมื่นบาทเนี่ยนะคะแล้วก็ประมาณสัก500,000 ล้านเนี่ย มองดูยังไงคะคือภาวะของถ้าเทียบกับเราเราซื้อบ้านมาแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้สร้างรายได้ หรือว่าถ้าไปกู้เงินไปสร้างภาระอะไรก็แล้วแต่นี่มันไม่ได้สร้างรายได้คือจะทำยังไงกับโครงการดิจิทัลซึ่งเขาเดินหน้าแน่นอนแล้วแหละว่าจะทำอย่างไรให้เงินที่ต้องใช้ไปเนี่ยมันมีผลตอบรับที่มันดีกว่าสิ่งที่ต้องจ่ายไปในภาวะดอกเบี้ยแพงๆแบบนี้นะคะ
คือเรื่องนี้ก็คุยกันมานานนะผมคิดว่าเหตุผลต่างๆก็มีการให้กันผมเองก็ไม่ได้ลงไปรายละเอียดนะดูแต่จั่วข่าวอะใช่ไหมครับแต่มันไม่ได้อ่านเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ เออ
แต่ก็คิดว่ามันก็เป็นอะไรล่ะเป็นสิ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะผลักดัน
อ่า
แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจทางการเมืองไปแล้วอะนะอันนี้คือประเด็นที่จะต้องตระหนักดังนั้นสิ่งที่จะตามมาก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลจะเป็นคนดูว่าจะทำเป็นในรายละเอียดยังไง
อืม
แต่เท่าที่ดูเนี่ยไทม์ไลน์มันยังอีกค่อนข้างนานใช่ไหมเพราะมันมีกระบวนการตรวจสอบภายในเหมือนกัน ที่จะต้องผ่านการอนุมัติการเห็นชอบในหลายขั้นตอน แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่จะออกมาผมคิดว่าอันเนี้ยก็คงจะต้องตามดูว่ามันเป็นยังไง
อืม
แต่ในเรื่องประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าพูดกันค่อนข้างที่จะมากแล้วแต่รัฐบาลก็
อืมอืมอืม
คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องการที่จะผลักดัน ตัวผมเองเนี่ยสนใจในเรื่องของไอ้การตรวจสอบมากกว่านะครับ
ค่ะ
ไอ้เรื่องการใช้จ่ายภาครัฐในขนาดใหญ่ๆเนี่ยเราทำกันมาหลายๆครั้งนะ
อืมค่ะ
รัฐบาลชุดที่แล้วก็ทำในช่วงของโควิดถ้าเราจำได้ไหมประมาณ2ล้านล้านใช่ไหม2ล้านล้านซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เยอะมากแล้วผมจำได้คราวนั้นเนี่ยเขาก็มีกระบวนการนะ
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ก็บอกว่าการใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยจะมีคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบการใช้จ่าย เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจว่าเงินที่ออกไปใช้เนี่ยจะใช้ตาม
อืม
ตามที่ควรจะเป็น
วัตถุประสงค์ค่ะ
ผมคิดว่ากรอบคิดนี้มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องเอามาประยุกต์ใช้
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือต้องไปตรวจสอบดูที่ว่าที่ทำไปแบบนี้ในคราวที่แล้วเนี่ยมันมีจุดผิดพลาดหรือมันมีข้อที่ควรจะต้องปรับปรุงอย่างไรบ้าง เพื่อให้การใช้จ่ายคราวนี้ซึ่งผมเดาว่าคงไม่แตกต่างกับคราวที่แล้วเนี่ยว่ามันจะมีประเด็นอะไร
อืมอืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างง่ายๆการให้คนมาลงชื่อลงทะเบียนแล้วก็เพื่อแจกตังค์เนี่ยเราก็คงจะไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
คนที่มันลงเนี่ยมันมีจำนวนสักเท่าไหร่เป็นใครบ้างอะไรพวกนี้นะ ก็เลยคุยกันกับคุณวรีคงจำได้ว่าอยากจะให้ทาง รัฐบาลเนี่ยทำสำมะโนประชากรใช่ไหม
สมณประชากรค่ะค่ะ
ที่มันจะสามารถที่จะให้ทุกคนตอบคำถามเราจะรู้เลยว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆอยู่ตรงไหนเท่าไหร่ อันนี้มันจะเป็นชื่อเริ่มต้นเลยล่ะของคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆแต่นี้ไอการที่เอาชื่อมาลงกันเนี่ยแล้วก็จ่ายเงินตามชื่อเนี่ยมันก็เป็นวิธีในการทำงาน
อืม ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะสร้างปัญหาความซับซ้อนหรือเปล่าแล้วก็คนที่ควรได้เป็นใคร อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ในเวลาที่เรายังไม่เริ่มต้นนะพูดถึงอยากทำเนี่ยแต่ยังไม่ได้เริ่มต้น
อืม ค่ะ
ก็น่าจะคิดในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบเหล่านี้ด้วยเพื่อให้ทรัพยากรของประเทศเนี่ยถูกนำไปใช้ได้ในรูปแบบที่ควรจะเป็นนะครับ
อืม ค่ะก็ในฐานะที่ดร.บัณฑิตก็เป็นประธานมูลนิธินโยบายสาธารณะเพื่อสังคมและธรรมาภิบาลนะคะซึ่งธรรมาภิบาลเนี่ยคือสำคัญการบริหารการ ดำเนินโครงการเพราะเงินต้อง500,000 ล้านบาทเนี่ยจะทำยังไงนะคะทีนี้อาจจะทิ้งท้ายนิดนึงว่าคือเกณฑ์ที่เหมือนกับยอมถอยยอมปรับคือจากเดิมเนี่ย16 ปีได้หมดเลยก็เหมือนเอาเกณฑ์รายได้กับเกณฑ์เงินฝากมาใช้นะคะ มองแล้วมันยอมถอยเป็นบางส่วนอย่างนี้ถือว่า พอได้ไหมคะดีกว่าที่จะเดินหน้าต่อไปว่าเป็น560,000 ล้านโดยที่ให้ทุกคนทั่วหน้าสำหรับอายุ16 ปีนะคะ
อันนี้คงตอบยากนะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าความตั้งใจเดิมเนี่ยมากมายขนาดไหน
อ่า
แล้วตอนนี้ตั้งใจจะทำอะไรบ้างผมว่าจริงๆแล้วเท่าที่ฟังจากข่าวเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังไม่มีความชัดเจนในหลายประเด็นใช่ไหมครับการตอบคำถามอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคิดว่า
ค่ะ อืมอืมอืม
ในส่วนหนึ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ ให้ความสำคัญมากก็คือว่า ไม่ควรให้เป็นการทั่วไปถูกไหมควรที่จะต้องเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นจริงๆแต่นี่กลุ่มที่มีความจำเป็นจริงๆเนี่ยในแง่ของเศรษฐศาสตร์ก็คือคนที่มีความต้องการแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออันนี้คือประเด็นหลัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการมีเป้าหมายชัดเจนว่าคนกลุ่มนี้คือใครเนี่ยจะสำคัญกว่าให้ใครก็ได้ที่อยากได้มาลงทะเบียนใช่ไหมครับ
อืมอืมอืมอย่างที่บอกว่าสมโนประชากรค่ะ
อันนี้ก็คือประเด็น อันนี้ผมคิดว่าการทำสำมะโนประชากรเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีและมันจะสร้างมาตรฐานนะ
ค่ะอย่างที่ด
ให้กับ
อ่า
รุ่นอื่นๆหรือว่า ใครจะเข้ามาทำแบบนี้เนี่ยจะได้มีลักษณะที่ว่าโอเคปัญหามันมีจริงนะ
ค่ะ
อย่างนี้นะจังหวัดนี้นะมีต้องแค่นี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยอันนี้คือกลุ่มคนที่ควรจะต้องให้จริงจังใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเนี่ยก็นี่คือรูปแบบนะรูปแบบที่ยัง
ค่ะ
สามารถที่จะคิดต่อได้แล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้เท่าที่ดูก็จะมีเวลานะก็พูดถึงปีหน้าแล้วใช่ไหมตอนนี้กลางปีหน้าก็คิด
อืม พฤษภาคมค่ะ
ในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ถ้าเปิดสนใจในประเด็นเหล่านี้เนี่ย ก็น่าที่จะลองดูที่ว่ามันจะเป็นวิธีหาคำตอบที่ดีขึ้นไหมดีกว่าที่จะให้ใครก็ได้มาลงทะเบียน ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะเวลาผู้สื่อข่าวเนี่ยเวลาออกไปสัมภาษณ์เนี่ยเหมือนอย่างที่ดรบัณฑิตคือคนแจกก็มีมุมอย่างหนึ่งแต่คนรับจะรับเงินเนี่ยนะคะหลายคนก็บอกว่า คือจริงๆไม่ได้อยากซื้อของอยากเอาเงินไปจ่ายหนี้มากกว่าถ้าไปทำสำมะโนประชากรก็อาจจะได้ข้อนะคะว่าความจำเป็นของเขาคืออะไรอย่างไรแล้วก็ ให้เพื่อที่จะแก้ปัญหาน่าจะดีกว่านะคะ
ก็คือมันมาจากหลักของการทำนโยบายสาธารณะก็คือเราต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนพอในการแก้ปัญหา
ทีนี้ ค่ะ อืม
ไม่งั้นเราก็จะ
ค่ะ
แก้ปัญหาโดยที่ไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆใช่ไหมครับคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ปัญหาจริงๆคืออะไร
ค่ะ
แต่เราก็ทำอะไรไปเพื่อแก้ปัญหาแต่จริงๆแล้วมันอาจจะปรับปรุงได้
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ผมคิดว่ายังมีสิ่งที่สามารถที่จะช่วยกันดูได้ทุกคนก็อยากให้รัฐบาลใช้เงินอย่างประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นภาษีของประชาชนนั่นแหละแล้วก็เป็นภาษีของคนรุ่นต่อไปที่จะต้องชำระหนี้เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการในการทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยังสามารถคิดได้ยังมีเวลาอยู่ครับ
ปรับได้ ค่ะ ค่ะอย่างน้อยเสียงท้วงติงจากนักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนก็ทำให้แบบไม่ได้สุดซอยนะดิฉันเรียกอย่างนั้นดีกว่าจาก 560,000 ล้านตอนนี้50ล้านคนจะเหลือสัก 500,000 ล้านนะคะทีนี้กลับมาเรื่องดอกเบี้ยค่ะดร.บัณฑิตคือตอนนี้ก็จะมีข่าวนะบริษัทจดทะเบียนอาจเรียก JKN แล้วกันพูดแล้วก็มีการตั้งคำถามล้มบนฟูกหรือเปล่าก็มาสอดคล้องกับเรื่องของดอกเบี้ยแหละว่าหลายบริษัทเขาออกหุ้นกู้แล้วก็พยายามจะระดมทุนด้วยการออกหุ้นกู้อีกแต่พอ อัตราดอกเบี้ยในตลาดมันสูงขึ้นแบบนี้มันก็เป็นภาระพอถึงกำหนดใช้คืนเนี่ยโอ้โหมันเป็นตัวเลขออกมามหาศาลอยากจะให้สะท้อนมุมมองได้ไหมคะว่าที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ต้องปรับตัวยังไงต้องรองรับอย่างไรสำหรับค่ะ
คืออันนี้มันเป็นตัวอย่างเลยนะครับว่าพอภาวะการเงินในตลาดมันเปลี่ยน
เชิญค่ะ อ่า
เช่นดอกเบี้ยแพงขึ้นเนี่ย ไอ้ความคิดเดิมเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้ต่างๆเนี่ยมันถูกกระทบหมดเลย ทำให้ตัวบริษัทอันนี้พูดถึงเป็นการทั่วไปนะไม่ได้พูดถึงบริษัทใดบริษัท
ค่ะ อ่ะ
ถ้าเปิดภาวะดอกเบี้ยมันแพงขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้บริษัทจะต้องมีภาระในการชำระหนี้เยอะขึ้นงั้นใครที่มีหนี้มากๆเนี่ยมันก็จะถูกกระทบมากเลย
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะกระทบถึงจุดที่ไม่สามารถชำระได้นะครับไม่ใช่ว่าดีได้มันก็ต้องไปสู่ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโดยการปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆงั้นเรื่องของภาวะอัตราดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะ
ค่ะ อืม
สิ่งที่ต้องนำเอามานั่งคิดเลยนะเพราะว่ามันจะมีผลกระทบ แล้วก็จะทำให้โลกของการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เปลี่ยน
ค่ะ
ไอ้มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมงั้นที่คุณวรวีพูดถึงนี่ก็เป็นตัวอย่างนะว่าพออัตราดอกเบี้ยมันปรับสูงขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้กับบริษัทได้ครับ
อืม ค่ะยิ่งถ้าบริษัทใหญ่ๆก็อาจจะ cash flow ทรัพย์สินเยอะนะแต่ว่าบริษัทใหม่ๆที่แบบลงทุนลงทุนอย่างเดียวแล้วพอมาวันหนึ่งก็เนี่ยแหละเกิดปัญหาเพราะว่ามาเจอในภาวะดอกเบี้ยที่แพงขึ้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะดรบัณฑิตค่ะ
ยินดีครับคุณวรวีครับยินดีครับ
ค่ะก็คุยกันสนุกคุยหลากหลายเรื่องราวแบบนี้ทุกวันจันทร์นะคะสัปดาห์หน้ากลับมาใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand